โอ้โหใครทาตายเนี่ยดู
ไหน
ใช่ไหมคะ ไหนหน้าใสเพราะว่าใช้ครีมเจลอีฟแน่เลยใช่ไหมล่ะ
เออ เอา
เฮ้ยมีกลิ่นอะไรหอมๆไหนดู อืมรักแร้หอมมากเลยเพราะว่าใช้รักแร้อีฟใช่ไหมขาวไม่พอแถมไม่มีกลิ่นเปรี้ยวอีกด้วยใช่ไหมคะ ขาวทั้งตัวแบบนี้หรือว่าโอเปร่าใช้บูสเตอร์ส้มที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสทั้งตัวใช่ไหมคะ
เออ แปลว่าอะไร
เธอไหนบอกจะช่วยแม่ขายของหาเงินจ่ายค่าเทอมไง
อยากจะเย็บตรงไหน
ทางนี้ได้ไหมอ่ะ
เอาเย็บได้ไหมอ่ะ
อยากอยากได้
อยากอยากเอลซ่า บอกบอกพี่ที่ใจพี่ใจ พี่ใจกำลังเก่ง
พี่ตาก็ไปเที่ยวตรงไหน
เออได้นี่พี่ทิชาบอกได้ขอบคุณค่ะก่อน อ๋อขอบคุณค่ะ